อ่ะ คราวที่แล้วคุณครูพูดถึงข้อดีข้อเสียของการ ถูกเข้ายึดครองของชาติตะวันตกนะคะ ทีนี้ เราก็มาดูว่า หลังจากที่ชาติตะวันตกเขาให้เอกราชกับเราแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับภูมิภาค เกิดอะไรขึ้นกับประเทศต่างๆนะคะ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงนะคะ ประเทศต่างๆ ชาติตะวันตกนะคะ ที่เข้ามาครอบครองประเทศในภูมิภาคของเราเนี่ยก็ ให้เอกราชนะคะ ให้เอกราช อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นผลดีของสงครามโลกด้วยนะคะ ก็ประเทศในภูมิภาคของเราก็ได้รับเอกราชแล้วก็ เป็นอิสระไม่ต้องขึ้นตรงต่อชาติตะวันตกแล้วนะคะ แต่ว่า ถึงแม้ว่าชาติตะวันตกจะไม่ได้เข้ามาครอบครองแสวงหาผลประโยชน์หรืออาจจะกดขี่ข่มเหงอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ หลังจากที่เข้าไปแล้วเนี่ยความขัดแย้งมันก็ยังมีความขัดแย้งนี้มันเกิดจากไหนก็เกิดจาก ความขัดแย้งของคนในชาติเองนะคะ ที่แย่งชิงความเป็นใหญ่แย่งชิงอำนาจนะคะ อยากจะขึ้นมาเป็นผู้บริหารประเทศเอง อันนี้คือความขัดแย้งภายในนะคะ ความขัดแย้งภายนอกก็คือปัญหาเรื่องของพรมแดน นะคะ ปัญหาเรื่องเส้นเขตแดนอะไรต่างๆกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในภาพนี้ก็คือ ปราสาทเขาพระวิหารนะคะ ปราสาทเขาพระวิหารอยู่ที่ไหนอยู่ที่ประเทศกัมพูชา ปัจจุบันนะคะศาลโลกได้ตัดสินให้ให้เป็นของกัมพูชา แต่ว่ามันก็มีปัญหากับไทยนะคะ ในเรื่องของเส้นพรมแดน ปัญหานี้ก็เกิดจากเนื่องจากว่าในช่วงที่ฝรั่งเศสเข้าครอบครองกัมพูชาเนี่ยเขาก็มาตีเส้นเขตแดนนะคะ ซึ่งมันก็เป็นส่วนทับซ้อนกับประเทศไทยเรานะคะ เราก็ไม่ยอมนะคะ ก็เกิดเป็นปัญหาเป็นกรณีพิพาทกันนะคะ ระยะเวลายาวนาน แล้วก็ที่สุดศาลโลกก็ตัดสินให้ให้ตัวนี้เป็นของกัมพูชานะคะ ทีนี้มาดูนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยเราได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากการที่ เราตกเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตกนะคะอ่ะ อันแรกเลย การบุกเบิกพื้นที่เพื่อทำการเกษตรทำไมจะต้องบุกเบิกพื้นที่เพื่อทำการเกษตรนะคะอาอาชีพนี้เป็นอาชีพดั้งเดิมของคนในภูมิภาคเราที่เราทำมายาวนานแล้วนะคะทำมายาวนานแล้วก็ มันมันก็สืบกันมาและอีกอย่างหนึ่งนะคะภูมิภาคของเราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของโลกเลยก็ว่าได้นะคะมีการเปลี่ยนเศรษฐกิจแบบจากยังชีพมาเป็นการค้า เศรษฐกิจแบบยังชีพแปลว่าอะไรอ่าคราวที่แล้วคุณครูเล่าให้ฟังบอกว่าปลูกแค่พออยู่พอกินอ่าเหลือเราค่อยเอานำเอาไปขายไปแบ่งปันไปจำหน่ายนะคะอันนี้เรียกว่าเศรษฐกิจแบบยังชีพนะคะเปลี่ยนมาเป็นการค้าก็คืออ่าปลูกเพื่อส่งออกยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยเรานะคะโดยปกติเนี่ยเราทำนาปีละหนึ่งครั้งนะคะหรือบางพื้นที่ที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำก็ทำสองครั้งแต่ปัจจุบันเนี่ยไปดูภาคกลางของประเทศไทยเรานะคะ ไม่รู้ปีหนึ่งอ่ะนับนับรอบไม่ถ้วนอาจจะสามครั้งหรือสี่ครั้งนะคะเมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บพักแปลงพักพื้นที่แค่ประมาณหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์ไถแล้วก็หว่านลงใหม่นะคะเอารถมาเก็บเกี่ยวอ่าอันนี้เป็นเรียกว่าทำเพื่อการค้านะคะพอเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก็ไม่ต้องไปที่ยุ้งฉางละเอาไปที่โรงสีได้เลยนะคะมีการค้าขายแบบเสรีใครใครค้าค้าใครใครทำทำตามตามเงินตามทุนที่ตัวเองมีนะคะมีการใช้เงินตราอย่างแพร่หลายทำไมต้องใช้เงินตราก็เพื่อความยุติธรรมในการแลกเปลี่ยนสินค้านะคะอย่าลืมว่าเราไม่ได้ทำการค้าขายเฉพาะคนในชุมชนเราแต่ว่า เราค้าขายกับ กับอาณาจักรอื่นชุมชนอื่นประเทศอื่นด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะ ยุติธรรมก็คือการใช้เงินตราเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนะคะแล้วก็มีการพัฒนาเรื่องของอุตสาหกรรมนะคะมีการใช้เครื่องจักรกลมีการสร้างโรงงานอุตสาหกรรมต่างขึ้นมาในภูมิภาคของเราทำไมต้อง มีการสร้างโรงงานอุตสาหกรรมพัฒนาอุตสาหกรรมในภูมิภาคของเราเพราะว่าอะไรหนึ่ง หนึ่งเรามีทรัพยากร นะคะเรามีวัตถุดิบเยอะแยะมากมายเลยสอง เรามีแรงงานแล้วก็แรงงานที่ในภูมิภาคเราเนี่ยเป็นแรงงานที่ค่าแรงถูกเพราะฉะนั้น พวกชาติต่างๆที่เป็นมหาอำนาจเขาก็ เข้ามาลงทุนตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแต่ตัวนี้ก็เป็นปัจจัยเป็นส่วนดึงดูดนะคะทีนี้มาดูนะคะพืชเศรษฐกิจของเรานะคะเราพูดถึงเรื่องของเกษตรพืชเศรษฐกิจในภูมิภาคเรามีอะไรบ้างมีข้าวแหล่งปลูกข้าวที่สำคัญของโลก กาแฟคุณภาพดีบ้านเราก็มีนะคะแล้วก็ยางพารานะคะสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็น พืชเศรษฐกิจของเราทั้งสิ้นนะคะในภูมิภาคของเรา